ตั๊ก บริบูรณ์ เปิดใจเสียงสั่น โรเบิร์ต สายควันมาเคาะถึงหน้าห้อง ทำเมียกลัวหนักตะโกนลั่นบ้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งที่ช็อกวงการตลก เมื่อบอลเชิญยิ้มได้ออกมาแถลงข่าวเปิดเผยอาการป่วยของโรเบิร์ต สายควัน นักแสดงตลกชื่อดังชาวไทย โดยได้ยืนยันพบเป็นมะเร็งปอด และสุดท้ายก็ได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2563 ในวัย 54 ปีที่โรงพยาบาลเสรีรักษ์นั่นเองค่ะ ซึ่งทางด้านตั๊ก บริบูรณ์ก็ได้บอกว่า ก็เจอเหมือนกัน โทรมาหาผมเลย ทุกคนอยู่กันหมด เข้าบ้านมาสุนัขร้อง คุณกลิ่นพี่โรเบิร์ต เปิดเฟซไทม์ตอน 4-5 ทุ่ม ตั๊กรีบเดินขึ้นบันไดเคาะประตูเรียกเมียอย่างดัง เอลซี่ถามยูเป็นอะไร ซึ่งภรรยาก็ได้บอกว่า พี่เบิร์ดมา ผมกลัวเขาอาจจะมาขอบคุณคุณก็ได้นั่นเองค่ะ